สวัสดีค่ะ จินตนาจะพาคุณผู้ชมมาหาเลาะเส้นรอบเมืองค่ะ คุณผู้ชม มาดูบรรยากาศหลังฝนตกค่ะ หลังจากฝนตกหยุดมาค่ะคุณผู้ชมโอ้ภูพานหน่อยมาค่ะ คุณผู้ชม ภูพาน สวยงามมากค่ะ หลังฝนตกค่ะ ค่ะจินตนาจะลงรัฐบาลไทยคุณผู้ชมเบิงเด้อค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์ยอดค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้มาตั้งแต่แรกๆแล้วค่ะ คุณผู้ชม แอร์ให้เป็นเสีย อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้มาตั้งแต่ต่องวดแล้วค่ะ จินตนายังไม่ได้ลงให้เบิงค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยว พาชมบรรยากาศแล้วแล้วก็จะ ลงแนวทางให้เบิงเนาะค่ะเนาะ แนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดที่แล้ว บ่ผ่านค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้วเพิ่นบ่ผ่านเนาะค่ะ อ่าลองมางวดนี้ค่ะ คุณผู้ชมอาจารย์รีเฝ้าเฝ้าให้มาแล้วนะคะ ขาเทืองวดนี้เขาเนาะเพราะว่างวดที่แล้ว อ่าส่งฝ่าวๆด่วนๆค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์ก็ว่ายุ่งยากหลายแนวก็เลย เลยว่าพอสันเฮ็ด เอาแบบ แบบบ่ฟ้าวอะค่ะ เอาแบบที่มีความหวังแบบบ่ฟ้าว <laughs> พ่อก็เลยว่าโอเค งวดนี้บ่แน่นะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ แนวทางที่เพิ่นให้มากก็เฉียดอยู่ค่ะ <coughs> โค้งสุดท้ายของเด็กแฝดพ่อให้มากอ่ะ อ่า มีเก่าติดมาอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นให้มาเก่าสามเนาะห้าเก้าสาม ก็มีเก่าอยู่ค่ะ คุณผู้ชม ลองเบิ่งงวดนี้เนาะค่ะเนาะก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขอะ เลาะเส้นรอบเมืองน้ำกันก่อนค่ะ คุณผู้ชม มารอเบิ่งบรรยากาศค่ะ จากที่อยู่บ้านตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะมันก็เซ็งๆค่ะ ก็เลยหาออกมาหาเลาะเบิ่งน้ำน้ำถนนหนทางค่ะ คุณผู้ชมว่ามันเงียบเหงาซำใดเนาะค่ะยามฝนตกแล้วคนจะลงไฮ่ลงนากันกลับจากไฮ่จากนากันคือสมัยก่อนบ่เนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันก็ น้ำขางทางค่ะ คุณผู้ชมมันก็ บรรยากาศเนาะ มันก็เหมือนเหมือนกันนะคะกับอยู่ในเมืองก็ได้ เป็นจังไดค่ะ คุณผู้ชม อ่าลาวพัฒนากะ แปลกๆเนาะค่ะเนาะ มารัฐบาลไทยกะมาแปลกๆอ่ามาศูนย์ทั้งบนทั้งล่าง บ่มีผู้ใดคาดคิดเลยค่ะ คุณผู้ชมว่าสิมันจะมาปังๆขนาดนี้หรอกะ มาจริงออกจริงเนาะค่ะเนาะ ซื้อบ่ได้อีกต่างหากค่ะ ซื้อบ่ได้ก็บ่ต้องเสียใจเด้อค่ะ คุณผู้ชม วันหน้ายังมีอยู่ค่ะ วันที่หนึ่งมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ก็ยังมีอยู่ค่ะ จังพอกันไม่กันแล้วกันนะคะ รัฐบาลไทย รู้สึกว่าหลายคนก็จะปังกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นเลขที่ อ่า ไม่มีกระแสอะไรเลย แต่ว่าติดกระแสอยู่ตลอดนะคะ คุณผู้ชม คือหมายความว่า อ่า ดังกับบ่แม่นดังแบบ แต่ละงวดจังสิไหมคะ คือแบบมาตลอดเลยสิไหมคะ ตลอดปีตลอดชาติก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ มันยากไหมคะคุณผู้ชมเนาะ เว้าจินตนาเว้ายากก็ อ่า เรียนรัฐบาลไทยยังเป็นเพราะเป็นใด คนก็เลยกินแห้วกัน โอ้ยเสียดายเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ มันซื้อบ่ได้ค่ะ จักว่าเป็นเลขอีหยัง จังไปอั้นไปปิดกันกระดอกกระเดือกระดอกกระเดือค่ะ จมแต่เรื่องเลขอะไรก็เครียดเนาะค่ะคุณผู้ชมมันเมื่อย เมื่อยจิตเมื่อยใจแท้ๆเลยค่ะ ทำงานก็ยังบ่เมื่อยทอน คิดนำเลขกันเป็นตาซัง <laughs> เอาค่ะคุณผู้ชมกะสร้างมันเถอะเนาะไปเบิ่งแนวทางกันดีกว่าค่ะเนาะ อันจินตนาก็จะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยค่ะแล้วก็เบิ่งแนวทางไปนำเนาะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคุณผู้ชม ตรงกับวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ที่หนึ่งมิถุนายน อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ คุณผู้ชมหลังจากที่งวดที่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นเข้ามาตัวตัวรูดค่ะ คุณผู้ชมให้รูดศูนย์เนาะค่ะ ศูนย์กับห้าค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นจับคู่ให้ศูนย์ห้าเนาะ แต่หวยออกหกศูนย์ค่ะ รัฐบาลไทยนะคะ คุณผู้ชมล่างออกหกศูนย์งวดนี้ค่ะมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมให้ดูกันค่ะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ ให้วิ่งสี่กับศูนย์ค่ะ วิ่งสี่กับศูนย์ ศูนย์มาอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมศูนย์สี่มาบองวดนี้เนาะ อาจารย์ยอดจะเข่าบจจะเข่าอยู่แล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ แล้วก็ให้วิ่งสี่กับศูนย์จับคู่ให้บนล่างค่ะ คุณผู้ชม สามสี่ ห้าแปด สองห้า ศูนย์สี่ค่ะ สี่คู่ไปกับบนล่างค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็สามตัวค่ะ มีศูนย์ สาม สี่ แล้วก็สองห้าแปดค่ะ อันนี้ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์เด้อค่ะ คุณผู้ชมที่ให้มาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อืมของงวดที่แล้วนะคะ คุณผู้ชม พฤษภาคมวันที่สิบหกค่ะ ที่ผ่านมาเนาะ อาจารย์ยอดให้ศูนย์กับห้าค่ะ จับคู่ให้ศูนย์ห้าค่ะ คุณผู้ชม หกหกสั่นค่ะ หกศูนย์สี่ โอ้ขั้นตัดเลนก็น่าจะได้อยู่เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เพิ่นก็มาตัดเลยให้อยู่ค่ะ ตัดจากหกศูนย์สี่ แต่ก็จับห้ามาใส่ค่ะ ก็เลยเป็นหกหกศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์สี่ น่าเสียดายค่ะ คุณผู้ชม ให้ห้าหนึ่งแล้วก็หกสองล่างมาสั่นค่ะ คุณผู้ชม อ๋อค่ะ งวดนี้หวังว่าแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ที่ให้มาเป็นแนวทางค่ะ คงจะปังพาคุณผู้ชมปังเนาะค่ะงวดนี้เนาะอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้มา วันนี้เพื่อเป็นแนวทางให้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นเด้อค่ะ คุณผู้ชม หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วกะงวดนี้เนาะค่ะ จินตนามีข่าวดีจะบอกคุณผู้ชมว่า จะมีเลขวิ่งสายด่วนค่ะ คุณผู้ชม เลขวิ่งสายด่วนมาไม่รู้จะมาวันไหนเนาะค่ะคุณผู้ชมในงวดนี้นะคะบ่รู้เพิ่นจะให้มาเมื่อใดซึ่งแนวทางคุยกันไว้แล้วเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นจะให้มาเป็นเลขวิ่งอย่างเดียวค่ะสำหรับสายวิ่งบนเลยค่ะคุณผู้ชม สายวิ่งบนอย่างเดียว ซึ่งเข้ามาตลอดค่ะคุณผู้ชมไม่หลุดเลยค่ะสำหรับสายวิ่งเด้อค่ะ มีข่าวดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ แนวทางของอาจารย์ยอดนะคะ วันนี้ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมจงปังๆในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ทุกคนค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์ยอดหลายๆค่ะ ที่ให้แนวทางวางทางช่องจินตนา Channel ให้ผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ขอให้มันๆปังๆเด้อค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้ สวัสดีค่ะ